สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอ่อ อะไรคือเคล็ดลับจริง ๆ ที่ทำให้คนเราไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงานหรืออะไรก็ตาม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักธรรมหนึ่งในพุทธศาสนา ที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกุญแจเลยนะครับ คืออิทธิบาท สี่ หรือว่าทางแห่งความสำเร็จนั่นเอง เราก็จะมาดูกันจากหลาย ๆ มุมเลยครับ มีทั้งงานวิจัยเอ่อจากวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับน้อง ๆ นักเรียนมปลายเลยนะครับ แล้วก็มีบทความที่อ่านง่าย ๆ จากไทยรัฐออนไลน์ด้วย เกี่ยวกับการปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และที่ขาดไม่ได้คือคำอธิบายเชิงลึกจากปราชญ์อย่างท่านปออประยุตโตครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจหลักธรรมนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็ดูว่าเอ๊ะ เราจะเอาไปใช้จริงในชีวิตเราได้ยังไงบ้าง ลองมาเจาะลึกกันเลยครับ
ค่ะ สำหรับอิทธิบาท สี่ นะคะ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยก็คือ เป็นคุณธรรม สี่ ประการที่เหมือนเป็นพลังขับเคลื่อนให้เราไปสู่ความสำเร็จตามที่เราต้องการนะคะ ก็จะประกอบด้วย สี่ ข้อหลักๆนะคะ ข้อแรกคือฉันทะค่ะ อันนี้คือความรัก ความพอใจ ความชอบในสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือกำลังทำอยู่ ข้อ สอง คือวิริยะ อันนี้ก็คือความเพียรพยายาม ความขยันหมั่นเพียร ไม่ย่อท้อสู้กับปัญหา ข้อ สาม จิตตะ คือความเอาใจใส่ การมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งนั้น แล้วก็มีความรับผิดชอบ และสุดท้ายข้อ สี่ ค่ะ วิมังสา อันนี้เป็นการใช้ปัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว คือการคิด ไตร่ตรองพิจารณาหาเหตุผล ตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขอยู่เสมอค่ะ ท่านผอ.ประยุทธ์โตท่านก็สรุปไว้ให้จำง่ายๆนะคะว่า มีใจรับภาคเพียรทำเอาจิตฝักใฝ่ใช้ปัญญาสอบสวนนะคะ
โอ้โห ฟังดูครบเครื่องเลยนะครับ เป็นเหมือน สี่ พลังเลย แล้วปกติเนี่ยครับ มันจำเป็นต้องมาครบทั้ง สี่ ข้อพร้อมกันเลย หรือว่าเราเริ่มจากข้อไหนก่อนก็ได้ครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรามีฉันทะ คือมีความรักความพอใจเป็นตัวนำแล้วเนี่ย ข้ออื่นๆ ทั้งวิริยะ จิตตะ วิมังสามันมักจะตามมาได้ง่ายขึ้นค่ะ เหมือนมีแรงส่งให้เราอยากจะทำ อยากจะพยายาม อยากจะใส่ใจ อยากจะคิดปรับปรุง แต่ว่าจริงๆ แล้วนะคะ ท่านผอ.ประยุทธ์โตท่านชี้ไว้น่าสนใจมาก ท่านบอกว่าแต่ละข้อเนี่ยก็เป็นใหญ่ในตัวเองได้เหมือนกันนะคะ สามารถเป็นตัวนำเป็นจุดเริ่มต้นได้ แล้วแต่ละข้อก็สามารถนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าสมาธิ หรือความตั้งมั่นในการทำงานการเรียนได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ หมายความว่าไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ฉันทะเสมอไป
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นเลย บางคนอาจจะเริ่มต้นได้ดีจากความเพียรก็ได้นะคะ ที่เรียกว่าวิริยะสมาธิ อันนี้จะเหมาะมากกับคนที่ชอบอะไรท้าทาย ชอบเอาชนะอุปสรรค มีความใจสู้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะเริ่มจากจิตตสมาธิ ก็คือมีความรับผิดชอบสูงมาก รู้สึกว่างานนี้เป็นเรื่องของฉัน ต้องทำให้ดีที่สุด อันนี้ก็จะทำให้เกิดความจดจ่อได้หรือแม้แต่วิมังสาสมาธิ ก็คือเริ่มจากความอยากรู้อยากเห็น ชอบคิด ชอบวิเคราะห์ ชอบทดลองหาเหตุผล อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นได้เหมือนกันค่ะ
โห น่าสนใจมากครับตรงนี้ที่ว่าจุดเริ่มต้นมันหลายๆนี่แหละ แล้วในชีวิตจริงล่ะครับ อย่างเรื่องการเรียนของน้องๆ นักเรียนเนี่ย มีข้อมูลไหมครับว่าเขาเอาหลักพวกนี้ไปใช้กันยังไงบ้าง
มีค่ะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ทำที่โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม เขาศึกษานักเรียนชั้นม หก เลยนะคะว่ามีการปรับใช้หลักอิทธิบาท สี่ ในการเรียนยังไงบ้าง ผลออกมาพบว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนักเรียนมีการปรับใช้อยู่ในระดับมากเลยทีเดียวนะคะ ค่าเฉลี่ยค่อนข้างสูงค่ะ
ระดับมากเลยเหรอครับ แล้วข้อไหนที่นักเรียนเขาให้ความสำคัญหรือใช้เยอะเป็นพิเศษครับ มีลำดับไหมครับ
มีค่ะ และตรงนี้ก็น่าสนใจมาก ๆ เลย คือลำดับที่นักเรียนใช้มากที่สุดไปน้อยที่สุดเนี่ย อันดับแรกคือ ฉันทะค่ะ คือความพอใจ ความภูมิใจที่ได้เรียน แต่อันดับสองเนี่ยกลับเป็นวิมังสา คือการใช้ปัญญา การคิดหาเหตุผลเพื่อความสำเร็จ แล้วถึงค่อยตามมาด้วยวิริยะ คือความขยันหมั่นเพียร และสุดท้ายคือจิตตะค่ะ ความเอาใจใส่รับผิดชอบ
เฮ้ย จริงเหรอครับ วิมังสามาก่อนวิริยะกับจิตตะเหรอครับเนี่ย แปลว่าเด็กรุ่นใหม่นี่เขาให้ค่ากับการเข้าใจการคิดวิเคราะห์ มากกว่าแค่การขยันถึกๆ หรือความรับผิดชอบตามหน้าที่อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะตีความแบบนั้นได้นะคะ มันสะท้อนว่าการสร้างความรู้สึกอยากเรียน ฉันทะ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมให้คิดเป็นวิมังสาเนี่ย อาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆสำหรับนักเรียนกลุ่มนี้ค่ะ มากกว่าแค่การบอกให้ขยัน หรือให้ส่งงานตรงเวลาเฉยๆ
อืมหืมหืมน่าคิดตามเลยครับ แล้วถ้าเป็นเรื่องการทำงานของพวกเราผู้ใหญ่ๆล่ะครับ หลักการเดียวกันนี้ใช้ได้เหมือนกันไหมครับ
ใช้ได้เลยค่ะ หลักการเดียวกันเป๊ะเลย จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งนะคะ ทั้งจากบทความอย่างในไทยรัฐ หรือจากคำสอนของท่านปอประยุตโตก็ไปในทิศทางเดียวกัน คือฉันทะในการทำงานก็คือการรักในงานที่เราทำหรือพยายามหาแง่มุมที่เราจะรักมันให้เจอให้ได้ วิริยะก็คือความขยัน การพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การไม่กลัวปัญหา มองว่าเป็นความท้าทาย จิตตะก็คือการใส่ใจในรายละเอียด การรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายทำให้ดีที่สุด เหมือนเป็นเรื่องของตัวเอง และวิมังสา ก็คือการใช้ปัญญาเข้ามาช่วย ทั้งการวางแผน การวิเคราะห์ปัญหา การตรวจสอบ การหาทางปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดทำให้งานดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ครับผม
หรือเป็นคนชอบลุย ชอบความท้าทาย วิริยะ หรือเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงลิ่ว จิตตะ หรือเป็นคนขี้สงสัยชอบค้นคว้า วิมังสา การเข้าใจตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเลือกใช้ประตูทางเข้าสู่ความสำเร็จ ที่มันเหมาะกับจริตของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าอิทธิบาทสี่เนี่ยไม่ใช่แค่หลักธรรมที่อยู่บนหิ้งสุดสวดท่องๆกันไป แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือทางจิตวิทยาเลยนะครับ ที่เราเอามาใช้จริงได้ เพื่อสร้างแรงจูงใจ สร้างแนวทางปฏิบัติ ให้เราไปถึงเป้าหมายได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน หรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองในด้านอื่น ๆ ก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นหลักการที่นำไปปฏิบัติได้จริงมากๆเลย แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากท่านปอปยุตโตที่อยากชวนให้คิดต่อนะคะ คือท่านชี้ว่าแม้เราจะเข้าใจหลักการทั้ง สี่ ข้อนี้ดีแล้ว แต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างที่เราต้องไปทำในสิ่งที่เราอาจจะยังไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบหรือยังไม่ถนัดเลย การที่เราจะปลุกหรือสร้างไอ้เจ้าตัวฉันทะหรือวิริยะขึ้นมาในใจสำหรับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันอาจจะต้องอาศัยเทคนิค หรือกลยุทธ์ หรือวิธีการบางอย่างที่เป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละคนเข้ามาช่วยกระตุ้น ซึ่งไอ้เทคนิคหรือวิธีการเหล่านั้นสำหรับตัวเราเองมันคืออะไรกันแน่ อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่น่าสนใจที่เราแต่ละคนคงต้องกลับไปลองสำรวจกับตัวเองดูต่อนะคะว่าเราจะสร้างแรงใจในสิ่งที่ยากๆได้ยังไง
อืม เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ต้องกลับไปสำรวจตัวเองจริง ๆ ด้วยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ